บ้านโคกเมืองครับท่านผู้ชมครับหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดแห่งนี้ที่บุรีรัมย์แหละครับก็ที่นี่นะฮะมีอะไรน่าสนใจมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นทอผ้าไหมนะฮะทอเสื่อแม้กระทั่งนวดแผนไทยที่นี่มีหมดนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะฮะสินค้าขึ้นชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้ผมว่าเราขอวางกระเป๋าเข้าไปพักแป๊บหนึ่งนะฮะที่นี่เขามีโฮมสเตย์เนี่ยเขียนตัวเบลอเลยโฮมสเตย์ นะพี่สวัสดีครับพี่รอนานป่ะพี่
สวัสดีค่ะ รอไม่นานแล้วค่ะ
ไม่นาน
ค่ะ
ก็ที่เราโทรมาคุยกันใช่ไหมพี่
ค่ะ
เรื่องโฮมสเตย์
ค่ะ
เราสามารถเข้าไปได้เลยป่ะครับพี่
เข้าไปได้เลย
หลังนี้ฮะพี่
ค่ะ
โอเคอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่ เล่มาเด้อสิพาไปเที่ยว
เที่ยวไหนพี่
<laughs>
แต่เช้าเลยพี่
จ้าไปเที่ยวตอนนี้แหละจ้าจังอากาศเย็นๆอันนี้เขาทอดเสียโกกค่ะ
ที่ ทอเสือกก
จ้า
อันนี้เราดูก่อนได้ไหม
ได้
ทอเสือกก โอ้ทอใต้ถุนบ้านเลยครับ
จ้าทอดแต่พื้นบ้านนี่แหละจังเย็นดีจ้า
ไม่ต้องไปไกลเนาะ เอาใส่รองเท้าเสร็จแล้วเราก็ ถอดรองเท้าอีกรอบ
ถอด
โทษนะครับ
ก็ได้
ถอดก็ได้ใส่ก็ได้
จ้า
โอ้ยเสือกก
จ้า เสือกกอันนี้มันเป็นลายพื้นลายธรรมดาจ้ะ
นี่มันมาจากต้นอะไรครับ
เขาเรียกว่าต้นไหล
ต้นไหล
จ้ะอยู่ที่บ้านนี่มีอยู่ทุกบ้านเลยต้นนี้
ครับผม อย่างผืนนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยมีลวดลายอาจจะพื้นๆหน่อยสีมันขาวๆเนาะเรา
เพราะว่าปกติแล้วเราจะหยุดทอเพราะว่ามันหน้านาแล้วเนี่ย
ออกเวลาถึงหน้านาก็
ก็หยุดก่อน
ครับผม
ถ้าเราว่างจากงานเมื่อไหร่เราก็มาทำ
หยุดนานไหม
เป็นงานเสริมหยุดไม่นานประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วกลับมาทอกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอย่างผมเนี่ยอยากจะลองทอบ้างเนี่ยมันจะยากเกินไปไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่ยากค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ได้ทดลองทอเสื่อกกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยทีเดียว กว่าจะได้สักผืนต้องใช้เวลานานมากๆ มือใหม่หัดทออย่างผมนะครับ ก็เลยต้องขอตัว ผมว่าตามลุงดีเจ้าของบ้าน แล้วก็พี่จันเนี่ยไกด์ใจดีของผม ไปดูชาวบ้านเขาลงแขกดำนากันดีกว่า พี่ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ครับพี่ถอนกล้าหรือไง
เขากำลังถอนกล้าไปดำนากันค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วพี่มันมีขั้นตอนยังไงบ้างกว่าจะได้เป็นข้าวแต่ละเม็ดที่เรารับประทานกันอยู่เนี่ยครับพี่ครับ
อ๋อขั้นตอนแรกๆเขาก็ เอาเม็ดข้าวมาแช่ก่อนแล้วก็มาไถนาเตรียมเอาไว้แล้วก็จะเอามาหว่าน
ครับ ครับ ครับ
พอแช่ได้3 วันเขามันงอกมานิดๆเขาก็เอามาหว่าน
ครับผม ครับผม
พออีกประมาณ1 เดือนเราก็มาถอนได้
ผมไม่ได้ ลงมาเหยียบตมเนี่ยเป็นเวลาประมาณ20 ปี
นะ
วันนี้เนี่ย ผมจะ กลับสู่ ถิ่นกำเนิดของผมครับ
ท้องนา กลับสู่ท้องนา
จากผืนนาและก็ต้นข้าวนะครับ เป้าหมายต่อไปของผมเนี่ยคือสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ของลุงดี ซึ่งลุงดีนะครับ บอกผมว่าสวนของแกเนี่ยไม่ใช้สารเคมี แถมผลผลิตเนี่ยยังดีต่างหากฟังแล้วนะครับ ผมก็อยากเห็นกับตาเลยต้องขอลุงดีเนี่ยตามไปดูกันสักนิดหนึ่งครับ จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
มาดูต้นมะตูมกันคุณเลต้นมะตูมนี่เขาใช้ทำเป็นยาขับลม
ครับ
จะเป็นยาขับลมเป็นยาเป็นสมุนไพรดับร้อนก็ได้จ้ะ
อือฮึ ไอใบมันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หน่วยมัน
อ๋อเหรอหน่วยอย่างนี้ป่ะครับ
หน่วยอย่างนั้นแหละจ้ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ไม่เก็บไปขาย
มันร่วงมันสุกก่อน
อันนั้นมันร่วงมันสุกแรงแล้วเราอาจจะเอาลูกสดๆมัน
อ๋อจริงๆแล้วมันไม่ควรสุกนี้
จะเอาลูก
ไปทำ
ครับ
อ่อนอ่อน อ่อนไปหาแก่นี่แหละ
ลูกมะตูมนะคะมีขนาดนี้แหละเราจะเอาลูกสดๆสีเขียวนะคะไปผ่าเป็นซีกๆแล้วเราก็จะไปตากแดด
คือ ครับ อืม
ตากแดดแล้วประมาณ7 วันเราก็เก็บไว้มาแพ็คใส่ถุง
ครับ
ไปขายถุงละ25 บาท
300 อือหือ
ถุงละ 25 บาทหรือถุง30 บาท
ครับ
ทุกปีของงานเทศกาลของเรานะคะ
เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรนะครับพี่
ค่ะใหญ่พอสมควรค่ะ
ครับผมก็มีหลายหลังที่มาทำโฮมสเตย์ด้วย
ค่ะ
มีกี่หลังครับ
มี13หลังค่ะที่ทำโฮมสเตย์ค่ะ
13 หลัง แล้วแต่ละหลังเนี่ยรู้สึกว่าก็จะมีแบบเป็นกลุ่ม
ค่ะอันนี้กลุ่มทอไหมพรม
สมัยผม
จ้ะ
ครับผมข้างในนี่แหละครับ
จ้ะ
อยู่กันเป็นกลุ่มๆ
เชิญเข้าค่ะ
เป็นวง
จ้ะ
ครับ
นอกจากการทอเสื่อทำนาและก็ทำสวนเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วนะครับชาวโคกเมืองนะครับก็ยังรวมกลุ่มกันทอไหมพรมและก็ผ้าไหม ซึ่งผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับคือผ้าลายผักกูดอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านโคกเมืองแห่งนี้แหละครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือนบ้านโคกเมืองก็สามารถมาแวะชมสินค้าฝีมือชาวบ้านได้ที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านแหละครับ